เศรษฐาทวีสินก็ง่ายๆถ้าเขาไม่ให้ทำงานก็จบถ้าเขาให้ทำงานต่อก็จบเท่านั้นเองท่านผู้ชมผมเตือนสตินิดหนึ่งบางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนหรอกเราอย่าไปทำเรื่องที่มันธรรมดาสามัญมากให้มันมีโครงสร้างของการสมรู้ร่วมคิดมากจนเกินไปเหมือนกับล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่ามีเมียน้อยของเจ้าหน้าที่หรือผู้พิพากษาคนหนึ่งบินไปที่ต่างประเทศเพื่อไปรับเงิน สองสาม พันล้านบาทก็หลายๆคนก็ออกมาว่ามีทั้ง flight number มีโน่นมีนี่ไปเข้าบ่อนให้บ่อนเป็นคนจ่ายท่านผู้ชมครับข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจนะฮะเงิน สองสาม พันล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยเยอะมากจริงๆแล้วถ้าจะวิ่งเต้นกันจริงๆเนี่ยนะท่านผู้ชมประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแล้วรับทราบมาเนี่ยก็แค่ สองสามร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองก็จบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยการมีข่าวเช่นนี้ออกมาก็อาจจะทำให้คนที่เป็นจำเลยอยู่ในขณะนี้คือแน่นอนที่สุดก็คือทักษิณชินวัตรสัญญาณก็บอกว่าทางฝ่ายทักษิณเป็นคนจ่ายเงินผมไม่รู้นะฮะลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นตัวเลขที่มีเหตุผล สองสามร้อย ล้านเนี่ยพอฟังได้แต่ถ้าพูดถึง สองสามพัน ล้านบาทมันฟังยากแล้วมันไม่ใช่ง่ายแล้วจู่ๆเนี่ยไปเจรจากับบ่อนคาสิโนที่มาเก๊าเอาเงินเข้าให้บ่อนคาสิโนจ่ายเป็นเงินออกมานั้นมันก็ไม่ง่ายเพราะว่ากฎหมายคาสิโนที่มาเก๊านั้นค่อนข้างแรงเขาป้องกันในเรื่องของการฟอกเงินมาก